ครับ ฝนตกใหม่ๆดินชุ่ม
อันนี้ปวด
มาขุด
ปวดได้ปวด
ต้นตาลไปทำบอนไซครับวันนี้ขุดได้แล้วหนึ่งต้นสองต้นเออกำลังสวยน่ารัก นี่ครับวิถีชีวิตชาวบ้าน ขุดไปทำไป
ตัวเอานั่น
<laughs> นี่ครับคือการขุดตาลไปทำบอนไซ
เสียมนั่นเอา
เพาะไว้ก็ได้แต่มันช้าเออเอาแบบนี้จะเร็ว นี่ครับต้นตาล ที่ทำบอนไซสวยตัวนี้มาพร้อมดินหุ้มราก สุดยอดสุดยอดครับ นี่วันนี้ลุงก็มาออกกำลังกายด้วยขนาดแกไม่สบาย <laughs> นี่เป็นการลดความอ้วนครับไม่ต้องไปกินยาลดพุงลดหุ่น ขุดต้นตาล
เพราะว่าประเด็นนั้นผมไม่เล่นนี่ได้หลายต้นนี้งอนี่นั่นน่ะเนาะ
<laughs> ได้หลายอยู่ครับนะ สุดยอดสุดยอดของการ
นี่ครับ
ขุดตาล
ปวด
เออ
หอบเนาะ
นี่ครับนี่ไม่ ไม่ใช่ธรรมดา แต่ดีว่าฝนตกมาสองวันติดกันดินทำให้ดินชุ่ม เออหลังจากที่ไม่ตกมาเป็นอาทิตย์ ร้อนมากครับอีสานจังหวัดชัยภูมิครับอำเภอบ้านเข้า
ถ้าดก ต้นใหญ่ให้เบิ่งดูหรอ
<laughs> นี่ ต้นตาลที่เห็นนี่ครับอายุเกือบสามร้อยปีแล้วครับเนี่ยตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
ปี
เออ
ทำหาเนี่ย
สามร้อยปีเว้าไป
<laughs> ครับ อ้าวนี่เรื่องจริงครับไม่ เออ ตอนนี้ลูกตาลก็สุก เพื่อนบ้านชาวที่ทำเอาที่ชอบ ไปทำหนมตาลขายก็มาเก็บที่นี่อ่าลุงแกก็ใจดีมาก อืม อยากเก็บเก็บไปลูกหลานเอาไปต่อยอด <laughs> นี่ขนาดไม่สบายครับเนี่ย <laughs> สุดยอดสุดยอด อายุหกสิบกว่านี่แข็งแรง แข็งแรงมากครับ อืม นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่ง เออทุ่งไร่ทุ่งนาอ่า ตอนนี้หน่อไม้กำลังออกหน่ออืม แล้วก็ต้นขี้เหล็กก็เต็มไปหมด นี่นะครับวิถีชีวิตชาวบ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ ตามท้องไร่ท้องนา หาไม่หาไม่มีครับยุคนี้สมัยนี้ นี่ครับ วันนี้อากาศดี ไม่ร้อนมากเออเพราะว่าฝนตกสองวันติดกัน วิถีชีวิตชาวบ้าน ว่างๆก็มา อ่า ฝึกสมาธิ เอาละ เอาครับคลิปนี้ เกือบสามนาทีโอเคครับ